เกมทดสอบสายตา ก็ตาม step เลยครับผม ทดสอบสายตา โอเค ตอนนี้เราก็ไปอยู่ในเกมกันแล้วครับผม ก็มาดูกันว่ามันเป็นยังไงครับผม ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด sub เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ไปเล่นกันเลยดีกว่าครับผม ในเกมจะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ด่านนะครับผม แล้วก็แต่ละด่านก็จะเล่นไม่เหมือนกันครับผม โอเค ตอนนี้ผมเป็นค้างคาวตาบอดเฉยเลย โอเค ตอนนี้ให้อ่านตัวที่อยู่ตรงข้างล่างเส้นสีแดงครับผม โอเค แล้วก็ใส่คำตอบ easy โอเค ไปต่อครับผม ตรงนี้อ่านตรงกำแพงแล้วก็พิมพ์ โอเค เรียบร้อยครับผม อันนี้ โอ้ มองง่ายจัด โอเค อันนี้ อันนี้ให้อ่านเลขแล้วก็พิมพ์คำตอบ โอเค ง่ายนิดเดียวครับผม อันนี้ ดูความแตกต่างของรูปผม โอเค รูป อันนี้คิ้วหายครับผม โอเค อันนี้ ดูว่าเลขไหนสีต่างกันครับผม แล้วก็เลือก โอเค เรียบร้อยครับผม ง่ายๆ โอเค อันนี้คือให้มองเลขในรูครับผม โอเค เรียบร้อยครับผม อันนี้คือให้มองว่ามีกี่คนครับผม โอเค มีสิบคนครับผม easy โอเค อันนี้ น่าจะสะกดข้อความครับผม โอเค อันนี้อะไรเนี่ย มีปุ่มอยู่ในห้อง โอเค เจอละ easy อันนี้เดินตามครับผม โอเค อันนี้เดินเข้าไปในรูที่เท่ากับเราครับผม โอเค เรียบร้อยครับผม อันนี้ดูสีกุญแจแล้วก็กดครับผม โอเค ระหว่างเล่นผมก็จะเล่าเรื่องของผมให้ฟังแล้วกันนะครับผม คือผมเป็นคนสายตาสั้นตั้งแต่ตอนไหนจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าผมสายตาสั้นครับผม ผมเพิ่งตัดแว่นมาไม่กี่เดือนมานี่เองครับผม นั่นแหละครับผม ผมก็เลยเลือกเอาเกมนี้มาเล่นครับผม เพราะว่าผมสายตาสั้นครับผม โอเค มาดูต่อ โอเค มีแว่นขยายด้วยไหม แต่ใช้ Robux โอเค เดี๋ยว speedrun เลยดีกว่าครับสีฟ้า โอเค สีเขียว นั่นไหนอะแป๊บนึง น่าจะอันแรกครับผม ลองดู ลองดู โอเค ใช่ครับผม อันนี้อันสุดท้าย สีเหลืองประมาณนี้ก็ น่าจะอันนี้ครับผม โอเค ใช่ครับผม เรียบร้อย สีเดียวกันหรือเปล่า โอเค น่าจะ ไม่ครับผม โอเค ถูกครับผม แล้วก็ผ่านมาทั้งหมดสิบห้าด่านแล้วครับผม อ่ะละ ผมเล่นอีกสักสิบกว่าด่านก็พอแล้วครับผม ไข่อันไหนอยู่ตรงกลาง อันแรก โอเค อันนี้อ่านข้างล่างครับผม โอเค เรียบร้อยครับผม ไปต่อ ไปต่อ ชัดเจนครับผม ตรงเครื่องหมายตกใจ อันนี้ดูว่าอันไหน Google อันไหนมันแบบแปลกๆครับผม โอเค อันนี้ชัดเจนครับผม โอเค อันนี้อ่านคำที่อยู่ตรงสี easy อันนี้ดูว่ามี เอ็น พี ซี กี่ตัวครับผม โอเค มีสิบสี่ครับผม เรียบร้อย โอเค ผมขอข้ามมาตรงนี้เลยครับผม อันนี้พื้นล่องหนครับผม เดินแบบนี้ โอเค ตาม step แบบ obby ครับผม แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบสายตาครับผม ก็คอนเซ็ปต์ของเกมมันเริ่มไม่ใช่เกมสายตาแล้วครับผม มันเหมือนเกมแบบ obby ครับผม ใช้ตาหรือสมอง โอเค ผ่านประตูสีแดงผมว่าผมเชื่อคำพูดดีกว่า เชื่อประตูผม โอ้ใช่ด้วย อันนี้สีขาวก็ต้องผ่านสีขาว น้ำตาล โอเค สีม่วง โอเคผม โอเคผมสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม จริงๆเกมนี้มีหนึ่งร้อยห้าสิบด่านครับผม สำหรับใครที่อยากเล่นก็ไปหาแมปชื่อเกมทดสอบสายตาได้เลยครับผม อ่ะแล้วก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำช่องต่อไปแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับผม